เที่ยวท่ามกลางไต้ฝุ่นรอดหรือตายมีแค่นี้ วันนี้เราไม่มีเรียนใช่ไหมเพราะว่าไต้ฝุ่นลงมันจะมีแบบลมนิดหน่อยกับฝนมีนก็ตื่นมาตอนเก้าโมงมากินข้าวเช้าแล้วแบบไม่มีใครตื่นมากินข้าวเช้าเลย นั่งกินอยู่คนเดียว หลังจากไต้ฝุ่นจบไปตอนนี้คือลมแบบตีแรงมากแต่เราก็แบบ <laughs> ด้วยความอยากเที่ยวเพราะปกติมันจะหายากมากที่เราจะว่างแบบทั้งวัน เพราะว่าเราจะเรียนทุกวัน เราจะรอดไหมเนี่ย รอด
Are we gonna make it out alive?
<laughs>
Pray for us. It's typhoon, but It's weak, right?
Weak typhoon
Imagine the strong one. It'd be like,
เห็นเมฆไหมอ่ะ เมฆแบบเคลื่อนเร็วมาก โอ้ my god พายุลมฝนอะไรไม่รู้รวมกันไปหมดแล้ว ไหนเอา receive ค่ะ
Sorry
ทำไม
กดน่าจะกดไม่ทัน เห็นปุ่ม receive อยู่
อ๋อมันต้องกดว่าเอา receive
ใช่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 
แล้วพี่กดไม่ทัน
แล้วจะกด
แล้วเราก็ป้ายยาคนญี่ปุ่นนะคะ subscribe เราแล้วด้วย อุ้ยดีใจจังเลย คือเมื่อกี้จริงๆคือหลงทางแล้วอะคือตอนแรกอะหาบัตรไม่เจอไง ก็เลยแบบยืนหาบัตรอยู่ พอเราเงยหน้าขึ้นมาที อ้าวคือทุกคนไป <laughs> เราพยายามจะเรียกนะ มันไกลเกินกว่าที่มันจะตะโกนแล้วมันจะได้ยินอะก็เลยแบบยืนเคว้งคว้างอยู่แบบมองซ้ายมองขวารู้สึกว่าทุกคนอะยืนอยู่ไม่ได้ไกลมาก เมื่อหมาสองตัวมาพบกัน โอ๊ยหมาอีกแล้วคือถนนอะไรเนี่ยทำไมมันมีแต่หมา หมาตีกันอยู่นะ เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร คือพาหมามาหาคู่คือวันนี้มันเป็นวันอะไรหรือเปล่าเราสงสัยมากว่ามันคืออะไร
น้องหยุดอีกแล้ว
เอาแล้วน้องหยุดน้องหยุดน้องหยุดก็คือเราเหมือนตามติดชีวิตหมาตัวเนี้ยตอนเนี้ย มีนกำลังจะตั้งกล้องถ่ายใช่ปะแล้วลมมันแรงแบบแรงมากจริงๆอะกล้องร่วงถ้าเอากล้องแพงๆอันนี้คงแบบน้ำตาเล็ดเลยนะ เรามาที่เทียนจิน Wow, let's see her reaction. เขาให้กับคนนี้นะ เพราะคนนี้อยากได้ อ่า สมมติว่าเราเลือกที่เราจะแบบเก็บจานเองอะทุกห้าถาดเขาจะมีเกม run มาหนึ่งครั้ง เออเป็นกิมมิคที่น่ารักดีอะทำให้คนในร้านอยากจะเก็บจานเอง เมื่อวานเขาก็ว่าดีแล้วนะ แต่ร้านนี้ดีกว่า ตรงที่แบบมัน fresh กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เมนูมีให้เลือกเยอะกว่าด้วย
เออคือถ้าสมมติว่ามาก็แนะนำร้านนี้มากกว่า ก็เป็นร้านที่คนญี่ปุ่นอะแนะนำเราเลย เบอร์รี่ไม่ได้เบอร์รี่จ๋าเลยนะ มันเหมือนโยเกิร์ตมากกว่า
ส่วนช็อกโกแลตก็แบบไม่ไม่ค่อยเหมือนช็อกโกแลตเท่าไหร่ หวาน
หวาน ตอนแรกคิดว่าจะแบบเข้มข้น แต่ความจริงมันหวานถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย
หวาน
แต่ไม่ได้สุดขนาดนั้นอะ มันก็ราคาสูง นมก็ไม่ได้นมแบบจ๋าอีกแล้วนะ เออมันไม่เหมือนที่ประเทศไทย มันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นอะคิดว่ามันน่าจะขายแบบรูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย มันมีความส้มอะ
Yes.
Really? Yeah. เขาบอกว่ารสชาติมันเข้มข้น จริงเหรอ ไม่ได้ถึงขั้นเท่ากับแบบที่เราคิดอะสรุปเลยนะ ถ้าเป็นคนไทยมากินอาจจะไม่ได้ชอบมาก เท่าที่ตัวเองหวังไว้
จางๆนิดนึง
เออซับจาง ก็ตอนนี้ก็คือกลับมาลงจากสถานีแล้วก็เตรียมกลับไปมหาลัยแล้ว ก็ขอปิด vlog ของวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน เพราะว่าเหนื่อยมากๆ If you like, please share and subscribe. อันนี้นะคะเราเจอซาชิฮาร่านะคะ เอ เค บี สี่สิบแปด
あ、あれだ。
นี่คนนี้คนนี้
あの、止めてるんだ。
何
ได้ค่ะ。